สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลู่เพลิน OFFICIAL ครับ นั่งใจก็ได้ วันนี้บรรยากาศอยู่ที่ปั๊มปตท ทางสุดท้ายก่อนที่จะลงเขาครับ ยอดมากเลยครับ เก้าอี้นี่เพิ่นคือจงไว้ให้ซ้ำนี่นึง ฮะ
นั่งเพิ่นก็ได้
เก้าอี้มันคือจงไว้ให้ซ้ำนี่นึง มันสินั่งได้ เอาดากรูลงติ
มันเป็นแบบว่านางแบบตาไข่หำมาไข่หำมันสิเลือดดอก
<laughs> เอาดากรูลง <laughs>
อิหยัง
เรามากินน้ำข้างหนองนะครับ โอ้ยหนองสวยมาก อุ้ยทุกคนใบไม้สดชื่นมากเลยครับ ว้าวสวยเขียวลืมเลยครับ อันนี้คือการเบาใส่ด้วยพี่น้อง
โอ้ย ก็เนี่ยหาอยู่วันโมงนั้นมันเขียวว่ะ
<laughs> บอกแมันเขียวเขาก็บอกใส่ครับ อันนี้เรากินข้าวกับ อะไรนะ
เอ้ยปลาเค็งน้อยเหรอเนี่ย
แต่ว่าไม่มีซ้อนนะครับ อ๋อมีอยู่
แต่บางทีบางแสบนะ
มึงจังไหนฮะเนี่ยไม่ไม่เวลามึง
มันแต่ขับมาน้ำเฮานอนน้ำเฮาเสยเดี๋ยวเขาหลายกว่าเฮาแม่
รอไป วันนี้เราออกออกจากบ้านมาตั้งแต่หกโมงเย็นนะครับ
มีการมามา หนูคือนอนหลายแถวก็มาว่าเฮาบ่ได้นอนจ้ะ
เรา เราก็เลยขับรถมานอนที่วาปีปทุม สามทุ่มตื่นตีสามขี่จากวาปีตอนนี้อยู่อั่น ตอนนี้หกโมงครึ่งอยู่ที่
มีปานนั้นมีความมั่นใจแฮงจนสินอนก่อน
ปักธงชัย ตรงโคราช ปักธงชัยโคราช ว้าว
บ้าเนาะ
อันนี้อาหารฝรั่งพี่น้อง
อิหยังอะ
เอาอาหารฝรั่งเขากินจังซี่เด้ เขาเอิ้นว่าซุปไก่
หน้าตาคืออินเดียนี่มันฝรั่ง
<laughs> ก็สร้าง เขาจะกินอาหารฝรั่งหน้าตาคือคือเขมรหรืออินเดียหรือหยังกัน
เฮ็ดหน้าคือแม่นหิน
<laughs> เขาก็เลยบ่ได้กินหรอก โอ้ยเนาะ ที่ว่าอิหยังดอก
ไปเฮ็ดหน้าแม่ เฮ็ดหน้ามันสดชื่นเนี่ย
เออ แซ่บแซ่บ
ก็ไม่ใครต้มจืดเลย
อืม วันนี้เราไปที่ตลาดวิ่งสู้ฟุตวิ่งสู้ฟัด
บอกบอกว่าจืดมาก
บ้านเก่าบางทองชลบุรีครับวันนี้ เหลืออีกร้อยเก้าสิบกิโล ฮอดประมาณสิบโมงแหละพี่น้อง หลายคนก็ค่อยๆเดินทางนะครับ เขาเหมือน ถ้านอนไม่อิ่มเราก็ไม่กล้าเดินทางนะกลัวรถลงข้างทางนะครับ
อืม ไปเลยไปกูว่าจะสอบยันยันเดิน แม่ว่าสิบาทยังไงออกมันพันได้หอดพอสองร้อยโลอยู่ รับไปเลย
ร้อยห้าสิบ ออกได้ร้อยห้าสิบโล
มาหอดสองร้อยโลดอก นอนน้ำห้องเสย
หืม แต่ขนาด
มีแต่ว่าแหย่เขามานอนอิหยังปะ
แต่ขนาดก็ปลุกยังบ่ลุก
อ๋อเขาบ่ได้นอนแหม เขาบ่ลุกเขาก็บ่แปลกเด้ล่ะ
มันก็ต้องพักผ่อนหรือเปล่าวะ
ยามเว้นเขาก็บ่ได้นอนเขาคาตื่นเต้นอยู่
อืม ตอนนี้ก็ พักกินข้าวกัน เติมพลัง
เนี่ยใช่ว่าหิวข้าวไอ้คือบ่ซื้อข้าว
อืมครับ ย่าต้องกินมาเบิด
บ่ดอกมันบ่มีข้าวในเซเว่นนี่สงสัยคนซื้อหลาย
อืม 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 ครับ เมื่อวานรถติดได้นี่ เส้นนี่ล่ะ ทางลงเขาน่ะ อืมครับ อืม อืม ค่ากินอยู่เด้อก็เลยบ่ได้เว้า อืม อืมบ่ต้องไกล
เนาะ
อืม
อืม มีปลา
อืมไป
นี่ มันจะตัวหน่อย
อืมเห็นบ่ กินอิ่มแล้วเราก็จะเดินทางต่อ ได้ยัง อืม
อีหยัง
ขยะ
ตั้งแต่เห็นแต่สีพ่อสีพาย <laughs> เออ
อืมแซ่บ อ่า ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ ช่องบาส ลู่เพลิน Official วันนี้ก็ ไปจวดต่อที่ ชลบุรี
โอ้
ของวัน สลิมสีเขียว
สีเขียวจังไดสีชมพู
ครับพ้อกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ